ผมชื่อคุณทวายแสงสีครับ ชื่อเล่นก็ชื่อเขาเรียกว่าพ่อเตน้ำกุ่มนะอยู่ที่บ้านน้ำกุ่มนะตำบลน้ำกุ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะเขาปลูกข้าวโพดเนี่ย พันก็ หลายพันรวมกันยี่สิบไร่รู้จัก อินคอนพัทจากคุณสุวิทย์ ไปแนะนำ ให้ใช้พอใช้แล้วรู้สึกว่าหญ้าก็ ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งสีมันจะเริ่มเศร้าขึ้นเลยแล้ว พอฉีดพอฉีดฉาดเลยไม่ไม่ไหลลงนะชุดหนึ่งนั้นอินคอนโยนสองขวดแล้วก็เป็นยาอีกขวดเล็กๆยาสารจับใบอีกขวดหนึ่ง แล้วก็ยาอีกขวดหนึ่งอย่างนี้เนี่ยแบ่งแบ่งอย่างละครึ่งอาทิตย์หนึ่งนี่ยานี่เริ่มมีสีแล้วสีเปลี่ยนแล้วเป็นสีออกเหลืองๆแล้วสีเศร้าไปแล้วเหี่ยวหมูนี่แน่นอนเลยนะเหี่ยวหมูอ่ะโอ้ถูกกันจังยาอินคอนแน่นอนเลยขนาด ผมฉีดคืบกว่า ยาเหี่ยวหมูอ่ะโอ้ตายลงตายลงโอ้ยไม่เหลือเลยยาฝักควายนี่ก็ดื้อยาหน่อยต้องให้เล็กๆสักสองใบนี่ก็ยินดีเลยอย่าให้มันยาวมากขอฝากอินคอนพัทใช้แล้ว ดี เห็นสรรพคุณยานี่ตายดีไม่เปลี่ยนใจแล้วยาตัวนี้ถ้าใช้แล้วโอ้ยผมใช้ประจำมาดังนั้นมันโอ้ยผมไม่ใช้ยาตัวไหน